ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมฤทธิ์จากช่องอดัมบุญชัย และตอนนี้ก็คือด่านที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าด่านที่เก้าฮะ เราไม่นับดาวนะ มา เข้าไปเลยเข้าไปเล่นเลยก็แล้วกัน ดูสิอืมเอาอีกแล้ว คราวนี้อาร์เชดอนกับสเปียร์ตันว่ะ อือดูสิฮะ พวกมัน พวกมันน่าจะเอาสเปียร์ตันออกมาก่อนนะ เดี๋ยวเราเอานักขุดทองออกมาสักสามคนก่อนอ่านั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวนะมันมันมัน นั่นมันโล่แบบเก่านี่ ซึ่งมันมีโล่แบบเก่าอ่ะ โหโคตรคิดถึงนะฮะโล่เนี้ย โล่แบบเก่าอันเนี้ยโคตรคิดถึงคิดถึงตั้งแต่เกมเปิดมาแรกๆเลยผมเล่นเนี่ยโคตรคิดถึงโล่นี้เลย โล่นี้มันยังอยู่อีก มา สเต็ปผมเหมือนเดิมฮะนักดาบ นักดาบทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรฮะ นักดาบทั้งหมด อืม ฝั่งฝั่งเขาได้เยอะแล้วนะ อืม ของเราเพิ่งได้หนึ่งตัวฮะ เราจะมั่งคั่งนี่แหละ ถ้าเรามีนักขุดทองแปดคนก็คือเราจะมั่งคั่งฮะ และร่ำรวย อู้มันบุกมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ฟัน นี่แน่ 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 เร็วหรือเปล่าล่ะ บุกสิฮะ รออะไร เฮ้ย กลับมานี่นะ บุกแล้วถอย บุกแล้วถอยนี่มันป๊อตนะ เข้าใจไหม โอ้โห อันนั้นไม่ได้วะอุ้ยนี่แน่ กระโดดฟันได้ อือหือ อือหือ อยู่นิ่งๆให้เขายิงดีกว่า มันมาแล้วฮะ มันมาแล้ว อุ้ย นี่แน่ ฟันไม่โดน <laughs> อ้าวไม่โดนอีก อือฮะ อือนี่แน่ โอ้ย โดนหัวโขก นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดนอีก แล้ว เออ ตายคาอากาศเลย เอากดผิด นี่แน่ โอ้ย สุดเสร็จไปอีกคนละฮะ นี่แน่ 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 <laughs> ตีป้อม มา ไม่โหดอ่ะ สู้ผมไม่ได้เข้าใจไหม อ๋อฮิอ๋อฮิอ๋อ
ไปคุยกับลากมะม่วง
ฮิอ๋อฮิอ๋อฮิอ๋อฮิ มา ในเวลาสองนาทีอะครับอือหืออือหืออืมแบบปกติด้วยเลยเออ <laughs> ระดับปกติด้วยแหละ โอ้ เยอะเยอะโคตรโฆษณาเกมนี้เยอะ เยอะสุดๆผมไม่เอาสเปียร์ตันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เอ้ยดาวอ่ะ เล่นสักหน่อยเล่นสักหน่อย ชนเผ่าอำมหิต อุ้ยอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนี้ ที่ปฏิบัติในการยึดครองเรื่องของ มีชื่อเสียงลือกันว่าพวกเขาสงสัยกันดู หืม อ่า ช่วงไอ้ทุยไอ้พวกคนป่าฮะไอ้ชนเผ่าคนป่า ป่าเถื่อน มาอืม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  อือหือ ว่าทำไมสเปียร์ตันมันอยู่ตรงนั้นวะ อย่าบอกนะว่าเราเล่นใน Stick War หนึ่งแล้วมันเล่นใน Stick War สาม <gasps> ถ้ามันเป็นไปได้นะ ไม่อยากให้มันเป็นไปเลย ยิงไม่เอ้ยไม่ใช่ยิงตีไม่โดน นี่เนี่ยสามตัว คิดหรือว่า แค่
ว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
กระดูก กับหนังสัตว์ จะสู้ทอง และเพชร และ อะไรวะ ม่วงๆกันอะไรแล้ววะทับทิมเหรอน่าจะทับทิม ไม่รู้ มาฮะเดี๋ยวเราจะไปป่วนพวกมันฮะ เราจะไปตีตี กระโดดและตีฮะกระโดดตี ใช้สเต็ปแบบพี่อาร์มฮะ นี่แน่ไม่รู้จักกูสละโอ้ยโทษทีครับ อ่ายิงไม่โดนหรอก เออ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 อุ้ย นี่แน่วัดกันเลยวัดไหมวัดไหมวัดไหมเออ เดสมอเร่ฮะ มา บุกก่อนเลยฮะเราเป็นฝ่ายลุกฮะเราไม่ใช่ฝ่ายรับ ไอ้พวกนู้นฝ่ายรับเราฝ่ายลุกฮะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยไม่โดน นี่แน่อ่าฮะอ่าฮะไม่ได้ อุ้ย เกือบแล้ว ไม่ได้กินผมหรอก อะฮิอะฮิ อะฮิโจมตีมันอะฮิอะฮินี่นี่โยโกโยโกโกเกบอมคอมซูเกมกราม ไม่ร้องดีกว่า นี่แน่ เย่
ไม่ขนามือพี่เลย
ชนะแล้ว ว้าว เอามาทำไมครับ ผมมีอยู่แล้วครับ มาทำไมอ่ะ ทำไมทำไม มีอยู่แล้ว โอ้ โฆษณานี้อย่าดูฮะ อย่าดู เกือบไม่ทันฮะ เดี๋ยวเข้าไปในนี้ก่อน หืม มันไม่แจกนั่นเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ ไอ้นั่นแต้ม ดินแดนโนแมนนะ ไอ้พวกคนยักษ์ ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์ตัวใหญ่มาก ยักษ์ ยักษ์ มีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ไม่รู้ เราจะไม่ใช้นั่นเลยฮะ เราจะอัพอย่างเดียว ไม่ใช้ skin แต่ถึงแม้ว่าดาบสเปียร์ตันผมจะใช้ skin ไปแล้วเพราะความจำเป็น เพราะผมอาจจะรู้สึกว่าผมอาจ เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะแพ้ อ่ะนะ เฮ้ย มา อื้อหือคนคนยักษ์อะ แล้วมันมันลากศพมาด้วย พวกชาวโนแมน พวกแกน่ะ ช่างเลือดเย็น ชิบหายแล้วมาแล้ว สิหายแล้วฮะ มันมาแล้วฮะ เราต้องรีบ เขาบอกว่ากระโดดตีแล้วจะตี แล้วจะเร็วขึ้น นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย โดนแล้ว อืม โอ้โห โนแมนมันฆ่ายากอะ ง่ายๆฮะ โนแมนมันฆ่ายากมากเลยฮะไอ้พวกโนแมนเนี่ย ชาวโนแมน นี่แน่ อ่าฮะ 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 โดน ฮ่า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  พวกโนแมนเนี่ยผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ นะเพราะว่ามันมี skill กระทืบพื้นอ่ะมันเป็นแบบว่ารอยแยกฮะ เวลามันกระทืบพื้นอ่ะมัน damage นะมันจะตามรอยแยกฮะแล้ว damage มันจะเท่าเดิมด้วยนะ ไม่ว่าจะใกล้หรือว่าไกลมันจะ damage เท่าเดิมฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะเมื่อก่อนเนี่ย กระทืบเท้าเนี่ยมันเป็นการตีธรรมดาฮะ แล้วพอแล้วพองั้นพอมี skin เข้ามา skill กระทืบเท้าของยักษ์ ของยักษ์ที่มันมี skin ปกติของมันอะ ไม่ได้ใส่ skin นั่นแหละฮะ มันไม่มีท่ากระทืบพื้นแล้วพองั้นแหละฮะพอมาเริ่มที่ skin พอเราเริ่มซื้อ skin อะอย่างเช่น skin ยาใช่ปะ มันจะเริ่มมี skill กระทืบพื้นฮะ นั่นแหละฮะ ผมว่านะ skin ไหนดี ดีที่สุดฮะผมบอกก่อนเลยฮะว่าเป็น skin ผมว่าหญ้า หญ้า มันดีโอ้โหควงดาบ ควงดาบด้วยเลยเหรอไปเลยพวกเราหมาหมู่ฮะ ไปเลยหมาหมู่หมาหมู่อยู่แล้วของพวกเรา พวกเราอ่ะหมาหมู่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก อือหือไม่ต้องกลัวหรอกฮะ เราน่ะมันหมาหมู่อยู่แล้ว อ่าฮะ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  อ่าฮะเล่นก้อนเล่นก้อนเล่นก้อนเลยเล่นก้อนเลย มาสองตัว ทีแรกที่ ที่วิ่งที่หนีกลับไปไม่ใช่เพราะอะไรฮะเพราะว่า เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเรา เราเข้าบวกเลยเมื่อแบบเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเราเข้าบวกเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะไปตีคนเก็บแร่ฮะแล้วพองั้นยักษ์มันจะมีโอกาสสวนกลับ เราอย่าให้ยักษ์สวนกลับฮะ อือหือเรียบร้อย easy easy ฮะ easy easy เย่ ชนะอีกแล้วชนะอีกแล้วใส่เจ้างดงาม ดิ่ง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  ตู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 ยักษ์ มาฮะกลับมาแล้วฮะเกมนี้บอกก่อนว่าโฆษณาเยอะจริง แต่ว่ามันสนุก ยังไม่ถึงด่านสีขาวอีกฮะ มา เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เหม่อลอยฮะ มันจะได้อ่านอะไรหรอฮะ เหม่อลอย เอา ตอนนี้ ไหนดูซิใครจะมา มีตัวอะไรโผล่ออกมาปะ อุ้ยไอพวกถือกระบองฮะ เฮ้ยเก็บแร่เร็วๆ เฮ้ยรีบรีบรีบโอ้มันบุกมาแล้วหนุนมันบุกมาเอ้ย เอ้ยไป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 เดี๋ยวนักขุดทองซีเบ้ง ไม่อยากให้นักขุดทองตายฮะ ตายทีนึงเนี่ยก็ ก็ถือว่าขาดทรัพยากรมากฮะ นักขุดทองสำคัญฮะบอกก่อน ไม่ใช่สังคังนะสำคัญ <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมจะกลายเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ฮะ โอ้โห นี่ไง โอ้ยเจ็บ เอาตุ้ย ไม่แน่ อืม อืมมันมาอีกตัวฮะ ไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวผมใช้พวกนักดาบพวกนี้ไปตีเองฮะ อืมโอ้โหมันมามันมาอีกแล้วไอ้พวกกระบองนี่ แต่ว่ากระบองอะมันสู้มันสู้ดาบไม่ได้หรอก แต่ว่าช่วงแต่ว่าช่วงเริ่มเกมอะไม่รู้มันสู้ได้ได้ยังไงฮะเพราะน่าจะมีหมวกด้วยแหละ เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวหมาหมู่ของข้า หมาหมู่ของข้าฆ่ามัน หมาหมู่ นักดาบเนี่ยมันจะเก่งเวลาอยู่เป็นฝูงฮะ มาเลยมาเลยเตรียมพร้อมตั้งรับแล้วครับ ตัวสุดท้ายมาเลยมาเลยโอ้โห มาเยอะใช้ได้นะเนี่ย ผมว่าไม่แน่ผมของผมอาจอาอาจจะตายสักหนึ่งตัวนี่นะ ไม่ก็ไม่ตายเลยฮะ เออถูกซุ่มโจมตีซุ่มโจมตีค่อยบ่ได้หรอก ค่อยค่อยสมเด็จเว้ยอุ้ย มากลับมาแล้ว อัพอะไรดี เพิ่มพลังชีวิตบวกร้อยเอาเลย พลังชีวิตฮะแล้วก็ต้องเอาอยู่แล้วอุ้ย เทคโนโลยี อือฮึ ผมบอกก่อนนะครับว่า อี พี สุด อี พี ที่จะ จบ ในการฆ่าบอสใหญ่บอกก่อนทุกคนก็น่าจะรู้แหละเป็น อี พี สี่ค่ะ คนดูมีแค่สองคน จะจบ อี พี ซะและโอ้โห บ้าจริง ไหนดูสิ อืม นักดาบน้ำแข็ง อุ้ย เกินฮะ อืม อืม เราเป็นฝ่ายลุก ลุกเลย อย่าให้มันพลิกเกมได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งโอ้ยโอ้ยแข็ง อ๋อฮิโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหสโลเลยเหรอ นี่นี่นี่แม่ตีฉันดีกว่านะ โอ้ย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  วาย อืม อืมอืม อืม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 พอพอพออย่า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  อย่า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  มาโจมตีผมว่าผมเก็บเงินไว้ ไว้เอาอีกอื่นดีกว่าฮะไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย ไอ้นี่โอ๊ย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 เจ็บ อือหือ เอาเลยเอาเอาพวกมัน มันเร็ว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 โอ้โหจะแพ้แล้วเนี่ย จะแพ้แล้วเนี่ยโอ้โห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 ธนูผม โอ้โหนักนักนูผมฮะนักนูผมโอ้แตกเนี่ย เอ้ยไม่เอาแล้ว คนยักษ์คนยักษ์ ผมว่าไม่ดีอ่ะ โอ้นักดาบทั้งหมดเลยก็แล้วกัน มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่จะแพ้แล้วเนี่ย ไม่นะเราจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ no ไม่นะเราจะมันจะแพ้ อืม อุ้ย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 เราชนะได้อยู่ พอละ โอ้โห อือ จะแพ้แล้วเนี่ย มาฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้ย นี่นี่ช่วยโอ้โห ทำอะไรไม่ได้นะไอ้พวกเนี้ย นักดาบพวกมึงไม่ต้องออกโอ้โห <sighs> ทำไมไม่สร้างนักดาบ หมดขวัญแล้วฮะตอนนี้ อย่าแพ้อย่าแพ้เถอะ สร้างมาอีกสร้างมาอีกสร้างนักดาบมาอีกเซ่ อือหืออือหือ ยาวแน่เลยฮะ ปอก่อนได้มั้ง กูบอกว่าปอ
พอได้แล้ว
อืม มาเฮ้อไม่นะโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วฮะ อือมันมาใกล้ๆบ้านแล้วล่ะ อุ้ยเร็วเร็วเร็วนักนักดาบนักดาบ อือหือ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  โอ้โหมันยิงยิงอ่ะ โอ้โหโอ้โห ไม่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 ที่ผมอย่าแพ้อย่าแพ้โอ้โห อย่าแพ้ดิโอ้โห ว้าเลย อย่าแพ้ขอร้องขอร้องโอ้โห อุ้ยเอ้ยมีโอกาสอยู่ มันจะตีโอ้โหมันตีไม่ตก อืมโอ้โหนักเวทอันนาแล้ว นักเวทอันนาแล้วไอ้ชิบหาย อือหืออือหืออือ อือหืออือหืออือหือไม่ เก็บเอามาเอาออกมาอีกออกมา โอ้ เตะ ไม่ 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 เออมาเนี่ยมากู โอ้โอ้โหกองทัพกำลังเสริมกำลังเสริม เอามาทำไมสามคนนี้ นี่ เออว่ามันมีอีกสามคน เรื่องไว้พวกมึง เอ๊ โดนยิงป้อมรัวๆ เบียร์มาแล้ว เออพ่อได้แล้วพ่อ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมต้องขอไว้เท่านี้นะครับใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs>